คิดใด ได้สมหมายอายุมั่นขวัญยืนนาน วันนี้เป็นวันเกิดจงสุขเถิดทั้งใจกาย คิดใด ได้สมหมายอายุมั่นขวัญยืนนาน
พอครบแก้มได้
ขอครบกัน เป็นเพลงที่สมเด็จพระเทพท่านนิพนธ์ให้กับ ผู้ที่ครบรอบวันเกิดในส่วนของ ผู้ที่อยู่ของใกล้ๆชิดท่านนะครับ เราก็เลยเป็นส่วนของการที่ นำมาแล้วก็ใช้กันของลูกเสือด้วยนะครับ วันนี้ตกใจวันนี้ตกใจ
อันนี้เกิดเดือน
วันนี้วันเกิดด้วยเหรอวันนี้วันเกิด
ต่อเทียน
เชิญเลยฮะเชิญเลยฮะ
ต่อเทียนชัยนะครับเพื่อเป็นมงคลกับท่านนะครับ
ของผมถือว่าผมนานแล้ว พ้นไปนานแล้ว
เอาเทียนนะคะอย่าเอากระดาษจุดนะคะ
นิดเดียวนิดเดียวดันขึ้นมาหน่อยดันขึ้นมาหน่อย ดันเทียนขึ้นมาอีก
ครับ พวกเรามาในวันนี้ก็ขอชื่นชมยินดีแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ครบรอบวันเกิดขอให้มีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีโชคมีลาภในส่วนที่ท่านมุ่งหวังปรารถนา ในส่วนนี้ก็พวกเราทั้งหมดก็ขอร่วมยินดีกับทุกท่านแล้วก็ เราอยากจะให้ ทุกท่านร่วมยินดีด้วยกันครับ เดี๋ยวเชิญร้องเพลงด้วยกันครับ
เนี่ยอันนี้ไม่จุดเหรอ
สุ
มีสุขีวันเกิด สิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใส ทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีนาคืน ทำสิ่งใดจงรุ่งเรืองราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you. Happy birthday to you.
ไม่ได้วันเกิดอย่ายุ่งกับเขา
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you ให้โชคดีสุขีวันเกิด สิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาตื่น ทำสิ่งใดจงลุล่วงราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
เย้ มีความสุขทุกท่านนะคะ
ร
รวยรวย
นะคะรวยรวยเฮงเฮง
รวย รวย รวย
สุขภาพแข็งแรงมากๆเลยนะคะ ตลอดปีตลอดไป
ใครยังไม่ได้ครับ
ให้เขาได้เกิดให้ได้เกิดนะ ให้มีความสุขทุกคนครับให้มีความสุข
แล้ววันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะ คุณสุกัญญาตั้งพิริยพิษนะคะ ได้นำวุ้น 5 กล่องนะคะ มาให้เราทานอร่อยมากเลยค่ะ แล้วก็พี่เอนะคะ แล้วก็พี่ตุ๊กนะคะนำผลไม้มาให้นะคะ ครั้งหน้ามาขอเป็นทุเรียนนะคะพี่
โอเค